โอ้ย อ้าวบัวผัน
อีหยังไง
เป็นหยังอ่ะ
ซ่อมรถให้บักละอยู่นี่ตัว
สำรองบักละ
เออ
เออเรา บักละมันป๋านมหรอบ่
โอ้ยขนาดจะยังว่าป๋านมข่อยแล้วลูกข่อยสิป๋านมข่อยได้ไหนแล้วข่อยบอกเจ้าที่เจ้าคนแล้วให้เอาบริเพศมาป่ายหัวนมข่อยเนี่ย
อืมป้ายหาจะแตกป้ายคู่กับคมตัวโอ้สร้างเมาเนาะมึงเนี่ยเอ้าแล้วอีเอ๋ล่ะ มันไปใส่เนี่ยเกียร์ไกลแล้วบ่
มันปั่นแต่เสาบอกวินแล้ว
ไปนั่งกิน
เออ
เอ้าแล้ว บักท่อนไปใส่ล่ะมึงไม่ไปหาตีน้ำเขาเจ้าอยู่บ่
โอ้ยอายบักท่อนลูกเฮาน่ะมันเป็นคนดีสิปตีผู้ใดได้
คนดี ก็ยอมมันเป็นคนดีแหละถือก็ไล่ขาวเห็นว่านั่นก็ไล่แฮดแฮดแฮดเอา โอ้ยปอบทางเว้ย
อายใจเย็นใจเย็นพักเรื่องลูกเฮาไว้ก่อนว่าแต่มาเว้าเรื่องของเฮาดีกว่า
เรื่องเงา
แม่น
เรื่องหยัง
ก็น้องอ่ะอยากหัวย่ามพ่อมีหยังกันนะเป็นหยังอายที่มักปิดไฟ
อะที่อายปิดไฟเนี่ยอายขยันน้องหมูผันเนี่ย เบิดอารมณ์นะเวลาเห็นหน้าอายนะมันสว่างนะมันแจ้ง
แต่ว่าน้องอยากมีแบบว่าฟินแหมได้ยินแต่เสียงมาตลอดเลยอยากเห็นภาพแบบประกอบแหม
เศร้าแหวะ เศร้าดูนี่ จัดให้สุดดอกมึงเรื่องข้างบนติดธุระจัดให้แล้วนี่
ซ้ำดอกซ้ำดอก
กูไปก่อนมาดิ ฝากไปก่อนเด้อ
ไอ้เบิ่งหยังฮะเบิ่งหยังนี่ฮะ
โอ้ยกับเบิ่งบัวพันธุ์แล้วเซ็ตพื้นนะนะกับเราเซ็ตเก่งเนี่ยแพเบิ่งเป็นตัวอย่างได้นี่สิได้อันไปเซ็ตอยู่เฮือนนะนะ
บอกเลย
โอ้ยสองคนนี้ยาเถอะบ่มีหยังดอกบ่มีบ่มีหยังเลยอีโอ้พอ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  เออว่าแต่อังมาหาเอื้อยนั่นมีธุระอีหยังกันอะ
โอ้ยข่อยน่ะก็สิมาเล่าเอื่อยไปงานแต่งของไก่ผาละล่ะ
โอ้
แล้วเอื้อยล่ะแต่งงานมาโดนละเฮ็ดจังใดล่ะคือมีเคล็ดลับให้เอื้อยนี่ทั้งงามทั้งใสปานนี้แหม่
ก็เอื้อยอะใจน้ำดีแหม
น้ำดีน้ำอย่างน้ำดี
ก็น้ำจากน้ำผาน่ะแหม ไหลเข้ามาสู่ห้องของเอื้อยจนผิวเอื้อยเปล่งปลั่งแบบเท่นั่นแหม
ผาผาไทยเหรอเอื้อย
ผาแดงน้ำไอ้นะ
โอ้ยเอื้อยนี่ก็สร้างเว่าหยอกเว่าหัวนะ มาได้น้ำผา
ผาแดงตั้งไอ
<laughs>
จ้ะ อ้ายอย่าข่มขืนข่อยอย่าข่มขืนข่อยอย่าข่มขืนข่อยข่อยยอมนะ
โอ้ย
เฮ้ย
ยังบ่เฮ็ดหยังเลยคือห้องปานมันอันนั้นสะดีกระโดด
โอ้
เออ
ย ก็ข่อยก็ซ้อมไว้ข้าที่ยังมีไผมาข่มขืนข่อยข่อยจะได้หูฟิวเจ้าของว่าเป็นจังซี่แหม แล้วว่าแต่เฮ็ดหยังเนี่ย
บอกว่าไปใส่อะ
ก่อนไปธุระ
ไปโดนบ่ล่ะ
โอ้ยไล่นั่นนะคนสิกลับก็มืดค่ำแล้ว แล้วมาเฮ็ดหยังเนี่ย
อืม
มืออีหยัง
อืม
หืม
อืม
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 ซื้อละเดี๋ยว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 รู้แล้วมันรู้แล้วรู้แล้วบัวผันรู้แล้วบัวผันบัวผันไปใส่ละบัวผัน
ไอ้
ไอ้หยัง
ไอ้ ไอ้ นี่มันมันแตง อย่าบอกนะตลอดเวลาสิบปีที่เขาคบกันมา ไอ้ใส่บักแตงเป็นเครื่องมือ ไม่อยากให้มันจังสิ
เออ
ไอ้ไม่กี่ตัวทุเรศผู้ชายให้ตัวยบอกผีบ้า ใส่ของไอ้ไปไหนของไอ้ไปยังไงใส่ของไอ้ไปยังไงใส่ใส่
เดี๋ยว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 เฮ้ย
โอ้ ยาว
หายยาวบ่
หัวฟักยาวหัวฟักยาว ข่อยจะขอเลิกกับเจ้าเพราะเจ้าเป็นผู้ชายกี่ตัวผู้ชายกี่ตัว
เออ เลิกก็เลิกกูต่างหากที่สมควรเลิกกับมึง
ไม่อยากขอให้ยังขอให้ยังผิด
ขนาดกูใส่บักแตงมึงยังมีลูกตั้งสามคนขนาดกูใส่บักแตงมึงยังมีลูกตั้งสามคน มึงบอกกูมาเดี๋ยวนี้ บักทอน บักทอนมันเป็นลูกกูไหน
บักทอนมันเป็น
บอกมา
บักทอนเป็นลูกไอ้ผา
แล้ว แล้วอีเอ๋อีเอ๋เป็นลูกกูไหน
อีเอ๋
บอกมา
เอ๋เป็นลูกพี่เดียว
แล้ว บักละ บักละเป็นลูกกูไหน
บักละ บักละ
มึงมึงอย่าบอกนะว่าเป็นลูกของ
ปานเท
ปานเทพ
พ
โอ้ย ปานเทพ